Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์แมวดำ อายาสึจิ ยูกิโตะ เขียน ฉวีวงศ์ อัศวเสนา แปล บทนำ วันอาทิตย์ที่ 8 กรกฎาคม ค.ศ. 1990 ที่อาคังในฮอกไกโด คนทั้งสามหยุดยืนหน้าประตูใหญ่ หมอกหนาเคลื่อนตัวจากป่าสนเอโซะกว้างใหญ่ด้านหลังเข้ามาปกคลุมทั่วบริเวณ ราวกับรอคอยการมาของพวกเขาอยู่นานเต็มที คาวามินามิ ทากาอากิ ถูท่อนแขนที่พ้นชายเสื้อไปมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ พลางเหลียวไปมองข้างหลัง รถยนต์ที่ทั้งสามโดยสารมาจอดอยู่ห่างออกไปหลายเมตร ปิดทางเดินแคบๆที่รถเลี้ยวผ่านป่าเข้ามา ตัวรถสีเทาเข้มถูกกลืนเข้าไปในกลุ่มหมอกขาวทึบหมดทั้งคันแล้ว
หมอกลงจัดจัง
ชายร่างสูงใส่แจ็คเก็ตแบบสปอร์ตที่ยืนอยู่หน้าคาวามินามิไม่กี่ก้าวพึมพำขึ้น
แย่จริง ราวกับหมอกไล่ตามเรามาจากคุชิโระ
ชิชิยะ คาโดมิ นักเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนบ่นตามร่างผอมชนิดหนังหุ้มกระดูก ยิ่งทำให้ดูสูงชะลูดขึ้นไปอีก ชิชิยะยกมือขึ้นลูบเลือนผมสลวยที่มีลอนหยักศกน้อยๆ พลางถอดแว่นกันแดด ก่อนหันไปมองหน้าคนที่ยืนอยู่ข้างๆ
ว่ายังไงครับคุณอายุตะ พอจะนึกอะไรออกบ้างไหม
ก็
ผู้ถูกถามเอียงคอคิด มองขึ้นไปที่ประตูรั้วตรงหน้า อึ้งอยู่อึดใจหนึ่ง ก่อนตอบไม่ค่อยจะเต็มปากนักว่า
คลับคล้ายคลับคลา คิดว่าเคยเห็นอยู่เหมือนกัน
ชายชื่ออายุตะโทมะผู้นี้ เป็นคนผอมรูปร่างสันทัด หลังงอจึงดูตัวเตี้ยไม่มีสง่าราศี มองรวมๆ เป็นคนแก่งอม แม้อายุเพิ่งจะ60เศษ ใส่หมวกไม่มีปีกสีน้ำตาล ปิดศีรษะที่ร้านเถิก ตาซ้ายถูกปิดไว้ด้วยแผ่นผ้าขาว แผลไฟลวกบนใบหน้าซีกซ้าย จากรอบๆแผ่นผ้าลงมาที่แก้มจนถึงคาง ดูแล้วน่าเวทนาจับใจ คาวามินามิมองตามสายตาชายชราขึ้นไปที่ประตูรั้วสูงลิ่ว เสาสองด้านเป็นหินสีแดงคล้ำ เหมือนต้นไม้ใหญ่เก่าแก่คู่หนึ่งยืนต้น โดดเด่นขึ้นมาจากพงหญ้า บนเสาไม่มีป้ายชื่อ ทั้งยังไม่ทิ้งร่องรอยไว้ว่าเคยมี บานประตูลูกกรงทำด้วยทองแดงเก่าทรุดโทรม เช่นเดียวกับรั้วที่ล้อมบริเวณคฤหาสน์แบ่งกั้นสวนกับป่า หมอกเคลื่อนตัวผ่านลูกกรงประตูรั้วเข้าไปภายใน เงาคฤหาสน์ที่เห็นแวบๆ อยู่ตอนลงจากรถเมื่อครู่ก่อนนั้น ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว เหมือนมีใครชักฉากสีขาวลงมาบดบังไว้ บานประตูปิดสนิทด้วยโซ่คล้องกุญแจดอกใหญ่ ชิชิยะก้าวเข้าไปลองจับลูกกรงเขย่าแรงๆ ด้วยมือทั้งสองข้าง แต่บานประตูก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย คุณชิชิยะครับ ตรงนั้น คาวามินามิชี้ไปทางด้านซ้ายของประตู นั่นไง ประตูเข้าออก
อะไรนะ เออ จริงด้วย
จะว่าโชคดีก็คงได้ เพราะประตูบานเล็กสำหรับให้คนเข้าออกนั้นไม่ได้ล็อก เพียงแค่คล้องกุญแจจากด้านในไว้เท่านั้น จึงเอามือลอดลูกกรงเข้าไปปลดออกได้โดยง่าย ลำพังชิชิยะกับคาวามินามิ หากไม่มีทางจริงๆ ก็อาจจะปีนข้ามประตูรั้วเข้าไปได้ แต่อายุตะชายชราที่มาด้วยคงทำไม่ได้แน่
เข้าไปกันเถอะคาวามินามิ
ชิชิยะเปิดประตูบานเล็กแล้วหันมาทางคนทั้งสอง
คุณอายุตะด้วย มาสิ
ชิชิยะในชุดเสื้อแจ็คเก็ตสะพายกระเป๋าสีเดียวกัน เดินนำเข้าประตูไปข้างใน มือขวาของอายุตะโทมะกำไม้เท้าสีน้ำตาลเอาไว้แน่น ยันตัวเดินตามเข้าไป โดยมีคาวามินามิรั้งท้าย ทั้งสามเดินฝ่ากลุ่มหมอกขาวไปข้างหน้าคล้ายย่องเพื่อไม่ให้เกิดเสียงฝีเท้า เสียงนกเพรียกหากันระงมไปทุกทิศอยู่ในป่า อุณหภูมิไม่ขยับสูงขึ้น ทั้งที่เกือบจะเลยเที่ยงของวันต้นเดือนกรกฎาคม อากาศเย็นจนคาวามินามิ ซึ่งใส่เสื้อแขนสั้นต้องถูแขนทั้งสองข้างไปมาไม่หยุด นึกเสียดายที่ทิ้งสเวตเตอร์ตัวบางสำหรับใส่ในหน้าร้อนไว้ในรถ แม้หมอกจะบังให้เห็นแค่เพียงภาพเลือนลาง แต่ก็พอจะรู้สึกได้ว่า สวนของคฤหาสน์นั้นกว้างขวางมากทีเดียว ต้นไม้ประดับสวนใบเขียวเข้ม ร่มครึ้มยืนต้นทั่วบริเวณ ขนาดใหญ่เล็กและความสูงต่ำคละกันไป มีตั้งแต่ต้นเล็กสูงไม่ถึงเมตร ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ๆสูง 3-4 เมตร
คาวามินามิ ดูนี่สิ
ชิชิยะเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่ง มองลอดใบเข้าไปที่ลำต้นแล้วบอกว่า
ต้นมาซากิหรือแกนญี่ปุ่นต้นนี้ คงจะไม่ได้รับการดูแลมานาน แต่ดูดีๆ จะเห็นว่ามีรอยตัดแต่งเหลืออยู่
ตัดแต่งเหรอ
ใช่ ร่องรอยที่เหลืออยู่เป็นข้อพิสูจน์ว่า แต่ก่อนเคยมีการตัดเล็มกิ่งใบให้เข้ารูปเป็นประจำ แต่ ต้นนี้จะถูกตัดแต่งให้เป็นรูปอะไรนะ
อ๋อ คาวามินามิร้อง พร้อมพยักหน้า และจ้องมองไปที่ต้นไม้ เมื่อนึกถึงข้อความในบันทึกที่ว่าต้นไม้ในสวนตัดแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆขึ้นมาได้ และพอชายหนุ่มกระพริบตาอีกที ก็เห็นเงาดำตะคุ่มของต้นไม้ข้างหน้า เป็นรูปร่างของแมวดำตัวมหึมา คงเป็นเพราะหมอกที่ไหวตัวตามแรงลมอุ่น จนทำให้เกิดภาพลวงตา แต่ที่แน่ๆ คือเป็นผลจากการทำงานของสมอง ส่วนที่บันทึกความจำเอาไว้ว่า ตึกหลังนี้ชื่อคฤหาสน์แมวดำ ชิชิยะลูบคางแหลมทำหน้าเคร่งขรึม ก้าวเท้าย่ำกอหญ้าที่ท่วมข้อเท้าอยู่ หันออกมาจากต้นมาซากิ ส่วนอายุตะผู้เฒ่าที่ยืนอยู่ข้างๆกำลังมองไปรอบด้านพร้อมกับเอียงคอครุ่นคิด ชายชราผู้เคยทำหน้าที่ดูแลคฤหาสน์หลังนี้มาโดยตลอด อย่างน้อยก็จนถึงเดือนกันยายนปีที่แล้วคนนี้ คงกำลังพยายามเรียกความทรงจำซึ่งสูญหายไปให้กลับคืนมาอย่างสุดความสามารถ หมอกอาจทำให้ความรู้สึกสัมผัสที่มีต่อสภาวะแวดล้อมต่างไปจากปกติ เพราะคาวามินามิรู้สึกว่าต้องเดินมาบนทางเล็ก ปูด้วยอิฐผ่านสวนรกร้างหน้าบ้านมาไกลหลายร้อยเมตร กว่าจะได้มายืนอยู่หน้าตัวตึก
ถึงเสียที
ชิชิยะเอ่ยขึ้นอย่างทึ่ง
นี่เองเหรอ คฤหาสน์แมวดำ
ตัวคฤหาสน์ซึ่งเป็นตึกสองชั้นแบบยุโรป หน้าจั่วแหลม และมีหน้าต่างทรงแคบยาวเรียงเป็นตับ บนผนังสีเทาอ่อนที่มีคราบสกปรกนั้นไม่มีอะไรแปลก แต่การที่มันมาตั้งอยู่กลางป่า ห่างไกลจากผู้คนในฮอกไกโดต่างหากที่เป็นเรื่องประหลาด และสำหรับคาวามินามิ ชายหนุ่มอดรู้สึกหวาดหวั่นไม่ได้ เมื่อรู้ว่าตึกหลังนี้เป็นผลงานการออกแบบคฤหาสน์ของนากามูระเซอิจิ สถาปนิกคนนั้น ประกอบกับที่ได้รู้มาว่าเป็นสถานที่เกิดเหตุในคดีเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว ตามที่อ่านพบในบันทึกเล่มนั้น
แล้วแมวกังหันลมที่ว่านั่นอยู่ตรงไหน
ชิชิยะยืดตัวผอมชะลูด แหงนคอชะเง้อมองสูงขึ้นไปที่หลังคา คาวามินามิมองตามไปด้วย แต่ก็ไม่พบสิ่งที่คาดว่าจะได้เห็น
อยู่ตรงนั้นครับ
อายุตะยกไม้เท้าชี้ขึ้นไป
อยู่ตรงปลายนั่น เห็นไหม
ทั้งสองเบนสายตาตามไปทางนั้น จริงด้วย บนยอดหลังคาสวนที่เป็นเรือนแฝดทางด้านซ้ายสุดของตัวคฤหาสน์ มีเงาสีเทาจางๆ คล้ายไก่กังหันลม ซึ่งแม้หมอกจะบัง แต่ก็พอมองออกว่าตัวที่ติดอยู่กับกังหันลมนั้น ไม่ใช่ไก่อย่างที่เห็นกันทั่วไป แต่เป็นตัวอะไรที่ดูแปลกชอบกล
นั่นเองเหรอ
ชิชิยะยืนกอดอกแหงนหน้ามองนิ่งอยู่หลายวินาที เอียงคอคิดและพึมพำอะไรกับตัวเอง ก่อนหันมาทางอายุตะ
เอาละเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ประตูล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอครับ คาวามินามิติง ชิชิยะยักไหล่
แล้วยังไง อุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงที่นี่แล้ว คงไม่มีใครล้มเลิกความตั้งใจกลับไปมือเปล่าหรอกใช่ไหม
ก็ใช่ครับ แต่ผมว่า ลมแรงพัดกระโชกผ่านต้นไม้ในสวน หอบเอากลุ่มหมอกที่ปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณไปด้วย เปิดให้แสงแดดที่กำลังคล้อยไปทางด้านใต้ผ่านเข้ามาแวบหนึ่ง
เอาน่า ไปกันเถอะ
ชิชิยะเร่งเสียงดังและก้าวนำหน้าไปที่ประตูทางเข้าตัวตึกที่แดดส่องให้เห็นชัดชั่ววูบ คาวามินามิเมื่อได้ยินเสียงดังแก๊กๆของกังหันลมขณะหันเปลี่ยนทิศไปตามแรงลมที่พัดจัด จึงเหลือบขึ้นไปมองเงารางๆบนยอดหลังคาอีกครั้ง ก่อนเดินตามชิชิยะไปพร้อมกับชายชราอายุตะ บทที่ 1 บันทึกของอายุตะ โทมะ ตอนที่ 1 บันทึกนี้ฉันเขียนขึ้นเพื่อตนเอง ฉันเขียนข้อความทั้งหมดในสมุดเล่มนี้ โดยไม่คิดเลยสักนิดที่จะให้คนอื่นอ่าน และคิดให้เป็นเช่นนั้นโดยตลอด หากไม่เกิดเหตุการณ์สำคัญมากพอที่จะทำให้เจตจำนงนี้ของฉันเปลี่ยนไป ข้อความทั้งหมดในสมุดเล่มนี้เป็นบันทึกรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในบ้านที่เรียกกันว่าคฤหาสน์แมวดำในช่วง1 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 สิงหาคม ค.ศ. 1989 ก่อนเริ่มบันทึก ฉัน นายอายุตะโทมะผู้เขียน ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณกับตนเองว่าจะไม่สอดแทรกความเท็จใดๆ เอาไว้ทั้งสิ้น จุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดของการเขียนบันทึกฉบับนี้ คือความต้องการบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งเกิดขึ้นจริงที่ฉันเห็นด้วยตา และได้ยินด้วยหูทั้งสองข้าง ในฐานะผู้ดูแลคฤหาสน์ ดังนั้น ฉันจึงเขียนด้วยความระมัดระวังมาก อย่างเช่น เวลาแทรกคำสันนิษฐานหรือคาดเดาใดๆ ก็จะพยายามกลั่นกรอง ไม่ให้เป็นความคิดที่ฝังหัวอยู่ หรือเป็นความคาดหวังส่วนตัว และคิดที่จะตั้งใจ บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ บนพื้นฐานของความเป็นจริง ด้วยความสุขุมรอบคอบ เท่าที่จะทำได้ ขอย้ำอีกครั้งว่า บันทึกนี้ฉันเขียนขึ้นเพื่อตนเอง เขียนด้วยความต้องการที่จะฝังเหตุการณ์ในอดีตอันขื่นขมช่วงหนึ่งของชีวิต เอาไว้ในสมุดบันทึกเล่มนี้ ระยะนี้ฉันรู้สึกตัวว่าความจำเริ่มถดถอยตามวัยที่ชราลง และคิดว่าเมื่อวันเวลาล่วงเลยไปอีกสัก10 ปี ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆครั้งนี้คงเลือนลางไปหมด 10 ปีข้างหน้า บันทึกเล่มนี้จะต้องเป็นข้อเขียนที่สนุกน่าสนใจมากสำหรับฉันเป็นแน่ อาจเรียกได้ว่านี่คือนิยายประเภทนักสืบที่เขียนขึ้นเพื่อตัวฉันเองในอนาคต เอาล่ะ ตกลงฉันจะเขียนบันทึกในแนวนี้ ฉันควรเริ่มตั้งแต่ตรงไหนดี กรณีเช่นนี้ คิดว่าเขียนตามขั้นตอนการเกิดเหตุเป็นดีที่สุด เพราะจะได้ช่วยฟื้นความทรงจำของตนเองในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาในรายละเอียดของทุกแง่มุมด้วย เริ่มตั้งแต่การที่คนกลุ่มนั้นมาที่คฤหาสน์ 1. ฉันได้รับแจ้งว่าจะมีคนเดินทางมาที่คฤหาสน์เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมปีค.ศ. 1989 เพิ่งย่างเข้าเดือนใหม่ คิดว่าราววันที่2หรือวันที่3 คฤหาสน์หลังนี้ ปัจจุบันเป็นบ้านพักตากอากาศของประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในจังหวัดไซตามะ โดยมีคุณอาราจิ ฮิเดอากิ ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ดูแลที่ดินและบ้านแทนเจ้าของ คุณอาราจิคนนี้เองที่โทรศัพท์มาแจ้งว่า ต้นเดือนหน้าลูกชายเจ้าของคฤหาสน์จะเดินทางมาพักผ่อนกับเพื่อนๆ ระหว่างปิดเทอมฤดูร้อน โดยมีแผนที่จะพากันไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ และเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่ไม่มีบ่อยนัก จึงอยากชวนเพื่อนมานอนค้างที่บ้านพักตากอากาศของพ่อสักระยะหนึ่ง จึงขอให้ฉันช่วยจัดการเรื่องห้องพักสำหรับทุกคน รวมทั้งดูแลเรื่องอาหารการกิน ระหว่างลูกชายเจ้าของบ้านกับเพื่อนๆพักอยู่ที่คฤหาสน์ด้วย บอกตามตรงว่านั่นไม่ใช่ข่าวที่น่ายินดีสำหรับฉันเลย ฉันเป็นคนไม่ชอบสุงสิงกับใครมานานแล้ว และยิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความรู้สึกเกลียดมนุษย์ก็ยิ่งชัดเจนจริงจังขึ้น ตอนที่นายอาราจิติดต่อมา ฉันร้องอยู่ในใจว่าถ้าห้ามได้ก็ไม่อยากให้พวกนั้นมาเอะอะเจี๊ยวจ้าวกันที่คฤหาสน์นี้เลย ถึงจะคิดเช่นนั้น แต่คนที่เป็นแค่ลูกจ้างอย่างฉัน ก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธคำขอเช่นนี้ได้ จึงเป็นธรรมดาที่จะต้องรับคำทันที คิดดูก็แปลกอยู่เหมือนกัน เพราะตั้งแต่ฉันรับจ้างมาเป็นผู้ดูแล และอยู่กินในคฤหาสน์ได้6 ปี ยังไม่เคยมีใครมาใช้บ้านพักตากอากาศหลังนี้เลย แม้แต่ครั้งเดียว ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น ฉันจึงต้องทำใจเตรียมต้อนรับกลุ่มเด็กหนุ่มที่จะมาพัก ฉันไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายเจ้าของคฤหาสน์เป็นคนอย่างไร หากหยิ่งผยอง เอาแต่ใจ ร้ายกาจอย่างพวกลูกเศรษฐีไฮโซทั่วๆไป ก็คงต้องระวังตัวกันหน่อย เพราะถ้าเกิดไปทำอะไรขัดใจเข้า คงต้องเป็นเรื่องแน่ กรณีร้ายแรงที่สุด อาจถึงกับไปฟ้องพ่อให้ไล่ฉันออก ซึ่งแม้แต่คุณอาราจิก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะช่วยอะไรได้ สำหรับคุณอาดาจินั้น ฉันถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณเป็นพิเศษ ที่ช่วยจัดการให้ฉันเข้ามาเป็นผู้ดูแลคฤหาสน์เมื่อ6 ปีก่อน คฤหาสน์หลังนี้ตามปกติแทบไม่มีใครมาเยือน นอกจากคุณอาดาจิที่มาตรวจดูความเรียบร้อยนานๆครั้ง จนแทบจะลืมหน้ากันแล้ว ก็พูดได้เต็มปากว่าไม่มีใครมาเลยสักคน คฤหาสน์ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ในป่า ไม่มีบ้านคนอยู่ในละแวกใกล้เคียงแม้แต่หลังเดียว พวกพ่อค้าไม่มีใครเข้ามาถ้าไม่เรียก และพวกเซลแมนก็ไม่มีใครอุตส่าห์บุกเข้ามาเสนอขายสินค้าถึงที่นี่ด้วย นับเป็นสภาวะแวดล้อมที่เหมาะมากสำหรับคนชอบปลีกวิเวกอย่างฉัน เจ้าของคฤหาสน์คนปัจจุบันที่ไซตามะเคยแวะมาครั้งหนึ่งเมื่อ4 ปีที่แล้ว ระหว่างเดินทางมาทำธุระที่นี่จึงเท่ากับเป็นบ้านพักตากอากาศแต่ในนามเท่านั้น ระยะนี้มีข่าวลือหนาหูว่าราคาที่ดินพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ แม้แต่ที่ที่อยู่ห่างไกลแทบจะสุดโลกเช่นนี้ คนที่ซื้อเอาไว้อาจคิดว่าเป็นการลงทุนเพื่อเก็งกำไร หรือแค่ซื้อเรื่อยเปื่อยไปเท่านั้นเอง ฉันก็ได้แต่คิดโดยไม่อาจซอกแซกถามใครได้ และแล้วพอฉันตอบรับแค่บังหน้า คุณอาดาจิก็บอกว่า
คงต้องยุ่งมากเพราะคิดว่าน่าจะอยู่กันหลายวันด้วย ยังไงก็ช่วยดูแลให้ดีหน่อยแล้วกันนะครับ
ฟังน้ำเสียงแล้วดูเป็นห่วงเป็นใยดี
พอได้กำหนดการและรายละเอียดอื่นๆแล้ว ผมจะติดต่อแจ้งมาอีกที
เท่าที่รู้ในตอนนี้คือจะมากันทั้งหมด4 คน ห้องกับเตียงมีพอที่จะต้อนรับได้อยู่แล้ว แต่ปัญหาอยู่ที่สภาพของห้องซึ่งไม่ได้กวาดถูอย่างทั่วถึงมานานเต็มที จะบอกว่าหมู่นี้เรี่ยวแรงถดถอยก็ฟังดูจะเป็นคำแก้ตัวของคนขี้ขลาดที่ไม่กล้าบอกว่าความจริงแล้วฉันเป็นคนดูแลคฤหาสน์ที่เกียจคร้าน ซึ่งช่วยไม่ได้ถ้าจะถูกตำหนิ ฉันเองก็ใช่ว่าจะเพิกเฉย ยังตั้งใจดูแลรักษาคฤหาสน์ให้คงความสวยงามและสะอาดเรียบร้อยไร้ฝุ่นละอองไปทุกซอกทุกมุมอยู่เสมอ แต่ทว่า อาจเป็นเพราะการดูแลคฤหาสน์ที่ใหญ่โตกว้างขวางหลังนี้ เป็นงานที่เหลือบ่ากว่าแรงสำหรับชายชราวัย60อย่างฉันก็เป็นได้ หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนมาพัก วันวันหนึ่งของฉันจึงหมดไปกับการเตรียมนั่นเตรียมนี่เป็นการใหญ่ เริ่มจากการเก็บกวาดทำความสะอาด ซึ่งเป็นงานหนักจริงดังคาด ห้องชั้นบน4 ห้องที่ฉันจัดให้เป็นห้องนอนสำหรับแขก อยู่ในสภาพย่ำแย่ทุกห้อง นอกจากฝุ่นจะจับเขรอะไปทั่วแล้ว ยังอับชื้นมากด้วย แค่เก็บกวาดทั่วห้องก็เหนื่อยเสียจนหอบ อีกทั้งยังห้องอาบน้ำและอ่างล้างหน้าที่ใช้ร่วมกัน 1 ชุดต่อ2 ห้องก็มีหลายจุดที่ต้องซ่อมแซม ตึกหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อเกือบ20 ปีก่อน เมื่อปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีการทำนุบำรุง ก็ย่อมถึงเวลาที่จะเริ่มทรุดโทรมเป็นธรรมดา จนกระทั่งย่างเข้าช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ลูกชายเจ้าของคฤหาสน์จึงโทรศัพท์ถึงฉันโดยตรง แจ้งกำหนดการเดินทางมาว่าจะออกจากโตเกียววันที่ 24 กรกฎาคม ได้ยินมาว่าลูกชายเจ้าของบ้าน ปัจจุบันเป็นนักศึกษาคณะพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอ็ม จากบ้านพ่อแม่ไปอยู่คนเดียวที่โตเกียว จากนั้นจะพากันเที่ยวไปรอบๆสักพัก แล้วจะมาถึงเมืองนี้วันที่ 31 แต่คืนนั้นจะพักที่โรงแรมในเมือง อยากให้ช่วยมารับตอนบ่ายวันที่ 1 สิงหาคม จะว่าไปก็อาจจะเป็นการตัดสินใจอย่างฉาบฉวย จากบทสนทนาเพียงไม่กี่คำ แต่ฟังจากการพูดจาแล้ว รู้สึกอย่างที่คาดไว้จริงๆ คือนายคนนี้ไม่ใช่คนหัวดีนัก ฉันอดไม่ได้ที่จะวาดภาพอยู่ในใจว่า นายคนนี้เป็นลูกชายไม่เอาถ่าน ของคนรวยสักคนที่อยู่คอนโดหรู ขี่รถสปอร์ตเที่ยวเล่นไปวันๆ โดยไม่สนใจที่จะเข้าฟังเลคเชอร์ที่มหาวิทยาลัย จิตใจผมหดหู่ลงทันที เมื่อคิดว่าเพื่อน3คนที่มาด้วยก็คงจะเหมือนกัน ทำไมถึงจะต้องพากันดั้นด้นมาถึงที่ห่างไกลสุดกู่อย่างนี้ด้วย ทั้งที่มีที่เที่ยวแห่งอื่นๆสำหรับคนวัยนี้อยู่มากมาย จำได้ว่าตอนนั้นฉันคิดแล้วทอดถอนใจด้วยความท้อแท้ไม่รู้กี่ครั้ง
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks